วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นทุเรียน มีวิธีการปลูก การดูแลรักษาอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ทุเรียนนะคะ ระยะเวลาในการเติบโต 4-6 ปี จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตรอบแรกได้ค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะคะ ก็คือน้ำค่ะ ซึ่งในการปลูกต้นทุเรียน1ต้นเนี่ยต้องใช้น้ำจำนวนมาก เราต้องคอยมีบ่อน้ำสำรอง เพื่อใช้ในการเพาะปลูกต้นทุเรียนโดยเฉพาะค่ะ ฟังดูกันเหมือนง่ายใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่เลยค่ะ ระยะเวลาในการรดขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาในการผลิตผลด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้ามีผลแบบนี้เราจะรด 30 นาทีขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆ หรือว่าเป็นดอกทุเรียนเราจะรดเพียง 25 นาทีเท่านั้นค่ะ เนื่องจากทุเรียนเป็นต้นไม้ที่ละเอียดอ่อนมากๆ เราต้องมีความเข้าใจดูแลใส่ใจอย่างละเอียดค่ะ และสิ่งสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือโรคพืช ในส่วนของโรคพืชนะคะ ก็จะมีใบเป็นสนิม ใบไหม้ ราสีชมพู ผลเน่าค่ะ ซึ่งสี่ปัญหาหลักนี้ ชาวสวนจะต้องเจอทุกปีนะคะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย สำหรับวิธีการรักษาโรคของพืชนะคะ เราจะต้องจัดยาตามอาการของพืชที่พบ มีความชำนาญการแล้วก็รักษาตามอาการตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งที่ควรคำนึงถึงนะคะ ก็คือคุณภาพของดิน ดินควรเป็นดินร่วน ดินร่วนปนทราย ดินเหนียวปนทราย ที่มีการระบายน้ำได้ดี และมีหน้าดินที่ลึก เพราะทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนแอต่อสภาพน้ำขัง การใส่ปุ๋ยให้กับต้นทุเรียนนะคะ ต้องสอดคล้องกับช่วงเวลาในการเจริญเติบโตของต้น การใส่ปุ๋ยผิดเวลาอาจทำให้เกิดผลเสียต่อผลผลิต แต่ก็ยังไม่มีการกำหนดสูตรที่ตายตัวและแน่ชัด เนื่องจากสภาพดินและภูมิอากาศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากได้รู้วิธีการปลูกและการดูแลต้นทุเรียนไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะ และนี่คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนมีราคาค่อนข้างสูง เนื่องจากมีวิธีการดูแลที่ละเอียดอ่อนมากๆ โดยต้องใช้ความเข้าใจและความใส่ใจค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ